ขอขอบคุณหลาย ๆ ที่เพิ่นมายามเยี่ยม ในนามของโรงเรียนนับว่าดีใจแท้ เพิ่นมาแวะมาเยี่ยมดูงานสถานที่ ขอยินดีรับต้อนขอเชิญท่านได้ผ่อนกาย ท่านที่มามื้อนี้สิเห็นบ่อนสงสัย ไขประตูโรงเรียนให้เพิ่นเห็นเต็มที่ มีแนวใดสิเห็นถ้วนสมกระบวนเพิ่นตั้งท่า มาโรงเรียนประชาพัฒนา แนวใดดีจั่งค่อยญ้อง แนวใดร้ายให้แนะนำแหน่เด้อค่ะ
Good morning, the chairman of Assessment Committee, Mr. Sunthorn Burawat, Mr. Apai Srisakul, and Mr. Kampai Lertsongkham. Today, our school is very proud to welcome you. My name is Napirit Bundet, and I am a student in class 6/1 at Prachaphatana School, and we are also welcome all guests who be there today. Before going into more details, let me introduce our school background and history in brief as follows. Prachaphatana School is located in ตำบลประชาพัฒนา อำเภอวาปีปทุม มหาสารคาม Province. The school was established on the 2nd of April in 1982 and started to teach and grade 2 and 3 students with totality of 33 personnel officers and 525 students. My director's name is Mr. Surachate Changthom. The accomplishment of Prachaphatana School not only comes from the intention and responsibility of the executive and teachers, but also the supporting from private and governmental organizations as follows: หลวงปู่ศรีมหาวิโรจน์ Foundation, the poverty-stricken students have gotten scholarship from the foundation to support their education. We would like to say thank you all supporters for supporting us. Today, we have already set the activities for the assessing and visiting. If the assessing committee and honored guests have any opinions, please give us your suggestion. We appreciate to receive your useful suggestion to develop our students to have good characteristics and develop our school to be the best. Thank you very much.
กราบเรียนท่านประธานท่านคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 ดิฉันนางสาวสุดารัตน์นาธรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนประชาพัฒนาขอต้อนรับท่านคณะกรรมการด้วยความยินดีเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ ลำดับต่อไปดิฉันขออนุญาตนำเรียนข้อมูลของโรงเรียนประชาพัฒนาพอสังเขปนะคะ โรงเรียนประชาพัฒนาตั้งอยู่เลขที่ 73 หมู่ที่ 4 บ้านหนองอีหมัน ตำบลประชาพัฒนา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม มีพื้นที่ทั้งหมด 50 ไร่ มีคณะครูอาจารย์และบุคลากรทั้งหมด 41 คน นักเรียน 513 คน ท่านผู้อำนวยการคือ ท่านผู้อำนวยการ surachate changthom ผู้อำนวยการโรงเรียนประชาพัฒนา ลำดับต่อไปดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านคณะกรรมการและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รับชมวิดีทัศน์ของโรงเรียนประชาพัฒนา ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ โรงเรียนประชาพัฒนา รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน หวังว่าท่านคงจะได้รับความสะดวกสบายตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียนประชาพัฒนาของเรา ลำดับต่อไปนี้ โรงเรียนประชาพัฒนา ใคร่ขอนำเรียนข้อมูลโรงเรียนพอสังเขป เชิญท่านติดตามรับชมได้แล้วค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช 2535 กรมสามัญศึกษาได้สนับสนุนให้โรงเรียนขนาดใหญ่ได้ก่อตั้งโรงเรียนสาขา เพื่อกระจายความเจริญไปสู่ชนบท และอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียน นายไพจิตร ปริวัฒนากุล อาจารย์สองโรงเรียนวาปีปทุม ร่วมกับผู้นำชุมชนตำบลประชาพัฒนา อาทิ นางประดับหล่อวัด ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองข่า นายเจริญบางวิเศษ อดีตกำนันตำบลประชาพัฒนาในขณะนั้น นายบุญโฮม รากแก้ว อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านประแยง อดีตกำนันตำบลประชาพัฒนา และประสานงานโดย นายสมหล่อวัด ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนวาปีปทุมในขณะนั้น ประชาชนชาวตำบลประชาพัฒนา พร้อมใจกันยกที่ดินสาธารณะจำนวน 50 ไร่ เป็นที่ตั้งโรงเรียน โรงเรียนประชาพัฒนา